สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์กบนะคะ เราจะฝึกกล้ามเนื้อมือในการพับกระดาษอีกแล้วนะคะ พอทำออกมาค่ะ ชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆจะต้องไปหาแบบนี้นะคะ ที่คุณครูแจกให้เอามาทำนะคะ พอหาแบบเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆเออตัดค่ะ ตัดทั้งหมดเลยแม้กระทั่งแมลงวันเด็กๆก็ต้องตัดด้วยนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดออกมาทุกส่วนเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ นี่ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้นะคะ ก็จะมีขาลิ้นนะคะ มีแขนแล้วก็มีแมลงวันนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องระบายสีก่อนตัดนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะใส่แขนให้เขาก่อน เอาขาหรือแขนก่อนก็ได้ ลักษณะการทำค่ะ เราก็จะต้องพับนะคะ ตามรอยเส้นปะที่เขาให้มา เห็นไหมคะ เห็นเส้นปะไหม นี่ค่ะ เราก็จะพับ พับไปอย่างเงี้ย เหมือนพับงูค่ะ เหมือนพับคอยีราฟ จำได้ไหม เราพับคอยีราฟเราทำยังไง เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันพับคอยีราฟนี่ค่ะมันก็จะหดลง จากเมื่อกี้กระดาษมันยาวๆใช่ไหมคะ มันก็จะหดลงนะคะ ผลงานที่สำเร็จมันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของขานะคะ พับค่ะ ใครถนัดพับด้านบนก่อนก็ได้นะคะ ใครจะพับจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้เอาที่หนูถนัดนะคะ ได้แล้วเหมือนกันนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ้าว อันนี้ลืมตัด เรียบร้อยค่ะ ได้อีกหนึ่งชิ้นแล้วชิ้นที่ต่อไปค่ะ น่าจะเหลือสองชิ้นค่ะได้แล้วค่ะ เสร็จทุกอย่างแล้ว คราวนี้เราก็มาประกอบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มจากแขนก่อน ด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ ทากาวตรงนี้นะคะ ไม่ทาด้านหลังนะคะ ทาด้านหน้าเลย ติดขาค่ะ ทากาวตรงนี้นะคะ ลิ้นเราจะทาด้านหลังนะคะ วางไว้ อ่า ตกลงที่แมลงวัน ถ้าเราแมลงวันใส่ไว้แบบนี้ แมลงวันก็จะใหญ่เกินไปนะคะ เราก็ตัดแมลงวันให้เป็นตัวแมลงวันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเอาแมลงวันมาติดนะคะ ให้เด็กๆระบายสีก่อนนะคะ ได้แล้ว เราก็แมลงวันติดไว้ที่ปลายลิ้นของกบเลย หรือตรงกลางลิ้นก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ ครูแจงทำให้มันหายคลาย คลายย่น อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ กบของเราสองตัวนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะทำการตัดนักเรียนอย่าลืมที่จะต้องระบายสีก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างเห็นได้ชัด ระบายสีมันจะสวยกว่ามากเลย แต่ครูแจงขออนุญาตทำให้ดูไม่ระบายสีนะคะ เด็กๆสนุกกับการทำงานประดิษฐ์นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ